อาจารย์หัวชาเคยหยุด เขา
ขวาดิ
ไอ้ <laughs>
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วถอยเลย เลี้ยวขวา ขวาไปน้อยหนึ่ง เลี้ยวน้อยหนึ่ง เลี้ยวอีก พอแค่นั้นแหละ
มาดูพวกเมื่อกี้ที่เราบอกไง ไปขวาไปหักขวาเลย ไม่ต้องเออหักให้มันตรงตรงก็ขึ้นขึ้นขึ้นมันตรงกัน ก็มองมองแล้วก็ อ่ะคงจะไปซ้ายใช่ไหมมันตรงไหม เออหักคนไรมันตรงกัน หักคนไรมันตรง คนไรมันตรงกันคนไรไม่ตรง คงจะไปขวาแล้วหักไปฝั่งไหนหักไปขวา ต้องไปขวาหักขวาต้องไปซ้ายหักซ้ายนะ ขวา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  ค่อยๆเทิร์นกูบอกให้แล้ว ค่อยๆเทิร์นเทิร์นเทิร์น เทิร์น คนคนแรกคนแรกคนแรก เทิร์นเทิร์นเออคุณพอให้ตรงกัน เออเริ่มตรงแล้วคืนพวงมาลัยให้ตรงเลยคืนพวงมาลัยให้ตรงให้ตรงให้ตรง อ่าพุ่งจะไปขวาหักขวาหน่อย อ่า ตรงหรือยัง ตรงคืนพวงมาลัยให้ตรงเลยคืนพวงมาลัยให้ตรง เออ พ่วงจะไปไหน
อาจารย์ใหญ่มานี่
ขวา ไปขวาก็หักขวา
เราตอบคนไม่เป็นนะเธอรู้ไหมฉันจะไม่ฟังที่เราพูดเลย
ไม่เธอเขาเขาอันนี้มันทางนี้เธอบอกว่าข้างซ้ายมันก็ไปข้างซ้ายอ่ะ
ตรงหรือยังถ้าตรงก็ ตรงหรือยัง ยังยังก็หักขวาเลยหักขวาเลย
ก็เครื่องไปพ่วงไปซ้ายก็ต้องหักซ้ายดิถ้าถอยตรงอ่ะ
ขวาขวาขวา เออ
อ๋อ
พ่วงไปขวาก็ต้องไปขวา
หักเยอะๆหน่อย
เธอต้องค่อยๆคุยกับฉัน
ตรงนี้ตะกี้เราบอกเธอเดี๋ยวเธอ
ช้า
ค่อยๆคนค่อยๆคน
เข้าใจเราแล้วแหละ
ๆ
โอเคค่อยๆคน คนเยอะๆหน่อยคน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 
หมดแล้ว
ยังยังยัง
หยุด
ไอ้รถคันใหญ่เรายังไม่ได้ขายเลย
แต่คันใหญ่ง่าย
เดินเดินหน้าก็ได้เดิน
เพราะว่าคันนี้ลูกปืนล้อซ้ายมันไม่ดีไง
ได้ เดินเดินหน้าก็ได้
อ๋อ
มันเลยเธอสังเกตไหมเวลาเวลาเธอเลี้ยวมาซ้ายอ่ะไอ้นี่มันจะติดติดใช่ไหมรู้สึกติดติดไหม
อืม อืม
รู้สึกมันจะหนืดๆแหละ
อืม
ไม่ใช่หนืดพวงอะไรนะหนืดล้อนะ
เหรอ
หนืดลูกปืนล้อ
เธอไอ้รถใหญ่นี่เรายังไม่ได้ขับเลยเขาไม่เอามาให้เราหรอ
เร่งเร่งเครื่องก็ได้
อาทิตย์หน้าแหละไม่ทันรอนี่สี่โมงเลย
ก็ได้
ขอเลิกงาน
ที่จริง
โอเคตรงหรือยัง
เลิกงานเลย
เหลือแค่สามคนนะเนี่ยแป๊บเดียวมั้ง
ตรง ตรงหรือยัง ตรงก็โอเคพอ
ไม่รู้
ที่จริงอ่ะ
แต่น้องเขาก็ไม่ได้ขับรถคนนั้น
ดูดูหลังเลย
รถรถรถคันใหญ่นะ
อย่าเพิ่งเลี้ยวนะ
อืมบางคน
ยังไม่ได้ขับเหรอ
ถอยก่อน
สามคนเหลือสามคน
ตรงไหม ไม่ต้องเลี้ยวถ้ามันตรงไม่ต้องเลี้ยว
อ๋อ
ถ้าพ่วงไปซ้ายหักซ้าย หักซ้ายเออ
ไอ้ข้อมูลสูงเท่าไหร่วะ
ต้องชนนะไม่ได้ชน
นี่เรายืนต่ำ
อืม <laughs> เกี่ยว
ใช่
เราสูงร้อยหกสิบสี่
ค่อยๆคืนค่อยๆคืน
เธอที่ดูกว่าเราจะถอยได้กว่าเราขับรถไถ ไม่ใช่ว่าเก่งไม่ได้ว่าชำนาญอ่ะที่เราเป็นอ่ะ แต่ยุทธสอนเราสองวัน
ไปไปหน่อยก็ได้ไปหน่อย
ที่จริงถ้าอายุสอนแบบนี้มันเข้าใจนะอายุสอนอะ
เดี๋ยวก่อนเธอเธอดูก่อนเธอดูก่อนพวกมันตรงไหม
แต่ยุทธสอนเราไม่ได้สอนพวกเธอนะมันตานะยุทธอะ
ตอนเนี้ย เธอหักพวงมาลัยมันตรงก่อนหักพวงมาลัยมันตรงก่อน
เธอยิ่งแบบอันนี้แต่ว่าไม่ต้องตะคอกเธอไงฉันไม่ชอบคนตะคอกฉันพูดจริงๆถ้าคนตะคอกแดงๆนี่น้ำตาฉันไหลนะ
หักขวาหน่อย
ใครๆก็ไม่ชอบเลย
ขวาหน่อย
ไม่หยุดไป
แต่ว่าเธอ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 สอนไอ้สาวจะต้องใจเย็นๆค่อยๆสอนถ้าเป็นคนที่เข้าใจยากเลย
ไม่แต่ถ้าเรามองเรามองอย่างเงี้ยแล้วเราถ้าเราบอกมันอย่างเงี้ย เราบอกมั่วนะเราบอกเพียงว่าเราไม่รู้ไงมันต้องอยู่กับสถานการณ์จริงอะ ยุดแหน่ <laughs> ยุด
เร่งเร่งเร่งเครื่องหน่อยก็ได้
เดี๋ยวเธอไปดูในแถว
ไม่เร่งไม่เร่ง
ตัวอะไรไหม
ไป
ถ้ามันช้านะเออถ้ามันช้าเปลี่ยนเกียร์ก็ได้ เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ก็ได้ถ้ามันช้า นะจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
พอแล้วเธอแค่ถอยพอไอ้นี่เดินหน้าไปไว้เฉย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปเกียร์สี่ก็ได้ไปเกียร์สามเออ
ไม่ <laughs>